มีหนุ่มสายเก่าค่ะมาดูนะคะแหมหล่อล่ำเลยทีเดียว เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังจะมาเที่ยวที่เกาหลีใต้แล้วล่ะก็อยากจะมาเที่ยวอย่างมีความสุข ฉันขอบอกนะ ว่าฉันจะแนะนำห้าสิ่งที่คุณไม่ควรทำและนี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้ หนึ่ง ก็คืออย่าน่าเกลียด สอง ก็คืออย่าอ้วน สาม ก็คืออย่าจน สี่ ก็คืออย่าซีเรียสอะไรมากจนเกินไปและข้อสุดท้ายข้อห้าก็คืออย่าหยาบคาย โดย creator คนนี้ใช้ชื่อว่าแดเนียลค่ะ น่าจะเป็นคนเกาหลี เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่ามีคนเข้าไปดูคลิปแค่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าคน แต่ว่าคอมเมนต์เนี่ยเพียบเลยค่ะ หนึ่งพันหกร้อย กว่าความคิดเห็น โดยมีต่างชาติหลายคนเลยนะคะ เข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็น มีคอมเมนต์จากเฮอริเคนบอกว่าแล้วทำไมคุณถึงอยู่ที่นั่นกับคนที่คุณพูดถึงทั้งห้าแบบเลยล่ะโดย creator ที่ชื่อแดเนียลก็มาตอบด้วยนะคะ บอกว่าฉันรู้ว่าบางคนเนี่ยอาจจะแดกดันฉัน แต่อย่าปล่อยให้คนที่เกลียดชังมาหาฉันละกัน โดยมีต่างชาติหลายคนนะมาพูดถึงคอมเมนต์นี้ โอมิเทียค่ะ บอกว่าแล้วทำไมคุณถึงให้ทางเลือกกับผู้คน เหมือนกับว่าเป็นความผิดของพวกเขาอย่างนั้นหรอ ส่วนอีสเตอร์บอกว่า เฮ้ย dude ฉันอ้วนน่ะ ส่วนแนตตี้บอกว่าก็ไม่ได้มีใครอยากจะจนนะ แต่ว่าที่ฉันอยากจะไปที่นั่นน่ะ เพราะว่าฉันอยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไง ส่วนอีกคนนึงค่ะ บอกว่าคุณรู้ไหมในเกาหลีเนี่ย มีแต่คนหน้าตาดี มีแต่คนหน้าตาสวยใช่ไหม แล้วตกลงเนี่ย คุณไปเที่ยวเกาหลี คุณกำลังมองหาอะไรกันแน่ อีกคอมเมนต์ชื่อไบรด้าค่ะ บอกว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้เขาเป็นเมนหรือเปล่า <laughs> ส่วนอันเดรียค่ะ เขาบอกว่าโอ้โหขอบคุณมากๆเลยนะ คอมเมนต์เนี้ยเป็นคอมเมนต์ที่ดีมากๆเลยนะ ลักกี้ค่ะมาคอมเมนต์บอกว่าอุ้ยฉันไม่เคยมีความคิดแบบนี้เลยนะเนี่ย แล้วก็ใส่อีโมจิหัวเราะ โดยส่วนใหญ่นะหลายๆคนเข้ามาใส่อีโมจิหัวเราะหมดเลย เออมีด้าค่ะบอกว่าฮะจริงเหรอเนี่ย ฉันสงสัยมากๆเลย แล้วก็ต่างชาติหลายๆคนนะเข้ามาใส่อีโมจิหัวเราะแล้วก็บอกว่าอุ้ยฉันอะเข้าใจเลยนะ ผู้ชายคนนี้เขาพูดมาได้ยังไงก็ไม่รู้ ทั้งๆที่ตัวเองพูดว่าห้าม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 ห้าอย่างนี้ แต่ฉันรู้เลยว่าผู้ชายคนนี้ที่เขาพูดห้ามทั้งห้าอย่าง เขาก็คบคนทั้งห้าประเภทนั่นแหละ <laughs> พูดมาได้ยังไง ส่วนแชนอเมริกาเขาบอกว่า อ้าว เห็นว่าอยู่ในเกาหลีนี่ ถ้าเกิดคุณไม่ชอบคนแบบนั้น แล้วคุณไปอยู่ที่ประเทศนั้นทำไมอ่ะ ส่วนลิลลี่ค่ะ เธอเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าข้อหกฉันเติมให้นะ ก็คืออย่าไปฟังความคิดเห็นของเธอ เพราะฉันรู้สึกว่ามันแย่มากเลยอ่ะ ส่วนบารากัดค่ะ บอกว่าจริงๆเนี่ยน่าจะเพิ่มข้อเจ็ด แปด เก้า สิบด้วยนะ <laughs> เพราะที่เขาพูดมาทั้งห้าข้อเนี่ย คือมันดูไม่จืดเลยอ่ะอีกคอมเมนต์หนึ่งต่างชาติใช้ชื่อว่าซิมมี่ค่ะ เธอบอกว่าฉันมีครบห้าข้อที่คุณพูดเลยแหละ แต่ไม่เป็นไร เจอกันนะ เดือนธันวาคมนี้ ฉันไปที่นั่นแน่นอน โดยแดเนียลก็มาตอบด้วยนะคะ บอกว่านั่นแหละที่ฉันพูดถึงคือความมั่นใจไง ส่วนโจบิล่าค่ะ เธอบอกว่าโอ้ยมันบ้าจริงๆ ฉันไม่เคยคิดถึงเรื่องแบบนั้นเลยนะเนี่ย ฉันรู้สึกว่าน่าสงสารพลเมืองที่พวกเขาเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้ทุกอย่าง แล้วก็ทำให้พวกเขาเนี่ยมีชีวิตที่ต้องลำบาก ส่วนอาม่าค่ะ มาคอมเมนต์บอกว่า โอ้โห แม่หญิงเอ้ย ฉันไม่เห็นความงามภายในตัวคุณเลยอะส่วนคอมเมนต์จากฮาเดลค่ะ มาคอมเมนต์บอกว่าข้อหกฉันเติมให้ว่าอย่าไปที่ประเทศนี้เลย ส่วนอลิสก็มาคอมเมนต์บอกว่าอ๋อฉันเข้าใจแล้วว่าคนเนี้ยเขากำลังบอกว่าอย่าเป็นเหมือนเขาเลย เพราะว่าผู้ชายแบบเนี้ยคือแย่มากๆ ส่วนลอร่านะคะเธอมาคอมเมนต์บอกว่าด้วยความสัตย์จริงนะ ฉันขอถามนิดนึงเถอะ ตกลงใครกันแน่ที่หยาบคาย ส่วนฮาโน่ค่ะ เขาบอกว่าโฮ้ยสงสัยผู้ชายคนนี้เขาจะไม่รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่มั้ง แล้วก็ใส่อีโมจิหัวเราะ <laughs> อีกคนนึงค่ะ ต่างชาติใช้ชื่อว่าเชลซี บอกว่าผู้ชายคนนี้เขากำลังพูดความจริงนะ ฉันไม่รู้เลยว่าถ้าเกิดว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวในประเทศนั้นเพียงครั้งเดียว แล้วก็ฉันจะอยู่ที่นั่นได้ยังไง น่าเศร้าเหลือเกินที่เรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นจริงแต่ฉันเคยได้ยินคนพูดเหมือนกันว่าถ้าอยากไปเที่ยวที่นั่นน่ะ แล้วก็อยากจะไปอยู่ที่นั่น แล้วคุณต้องการการยอมรับจากคนเกาหลี ก็ต้องมีครบทั้งห้าข้อเหมือนที่ผู้ชายคนนี้พูดเลย ส่วนดอนตี้ค่ะ มาคอมเมนต์บอกว่า อ๋อไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวฉันไปเที่ยวเมืองจีนแทนดีกว่า ฉันอยากจะรู้จริงๆ ว่าคุณน่ะอาศัยอยู่ที่นั่นได้ยังไงกันเนี่ยส่วนคริสค่ะ เขาบอกว่าฉันอยากจะรู้ว่าคุณอยู่ที่นั่นได้ยังไง คุณอาศัยอยู่ที่นั่น โดยที่ไม่คบคนแบบนั้นเลยที่คุณพูดมาทั้งห้าข้อเนี่ยนะ โอ้ my friend ช่วยสัญญากับฉันทีเถอะว่าความสงบสุขจะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ได้ยังไง ถ้าเกิดมีคนแบบนี้อยู่ ส่วนคริสติน่ามาคอมเมนต์นะคะ บอกว่า เฮ้ยเพื่อน ถ้าคุณอยากจะท่องเที่ยวนะ มาโรมาเนียสิจ๊ะ ส่วนโซเฟียค่ะ มาคอมเมนต์บอกว่า อุ๊ย ฉันมีทั้งห้าข้อเลย อย่างที่คุณบอกว่าห้ามเนี่ย แล้วอย่างนี้ฉันจะไปไหนได้มั้งเนี่ย ส่วนไดเนชาซีดีค่ะ เธอบอกว่า อุ๊ย ฉันจองตั๋วเที่ยวเกาหลีไปละ ฉันเข้าใจละ หลังจากฉันเห็นคลิปวิดีโอนี้นะ ฉันรีบไป cancel ทริปนี้ดีกว่า แล้วก็ใส่อีโมจิหัวเราะ มีเลนก้ามาคอมเมนต์ค่ะ บอกว่า อุ๊ย ฉันจะต้องคือเริ่มแล้วมะ ฉันต้องเริ่ม diet ก่อน หรือว่าฉันคิดว่า plan ของฉันที่จะไปเกาหลีเนี่ย delay ออกไปนานๆเลยดีกว่ามาเรียก็มาบอกค่ะ บอกว่า เอ้ย รีบ cancel ดีกว่า เดี๋ยวบอกเพื่อนก่อน มีคนมี plan จะไปเที่ยวที่เกาหลีใต้ เพราะฉะนั้นต้องยกเลิกตั้งแต่บัดนี้เลยโดยด่วน ส่วนยาริสันค่ะมาคอมเมนต์บอกว่า ประทานโทษนะคะ คนเกาหลีเนี่ยเขามีแต่คนรวยอยู่กันทั้งประเทศเลยเหรอคะ แล้วก็มีหลายคนมาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าฉันก็คิดเหมือนกัน อยากจะรู้จริงๆว่าคนเกาหลีเนี่ยเขารวยกันมากเลยเหรอ ส่วนแดเนียล่าค่ะ เธอมาคอมเมนต์บอกว่า ฉันคิดว่าไม่ว่าคนจะรวยหรือว่าจน ความรักความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนี่ยสำคัญที่สุดนะ ไม่เห็นจำเป็นเลยว่าจะต้องยากจนหรือว่าร่ำรวย ถ้าเกิดว่าคุณชอบดูถูก คุณอย่ามารังแกคนจนเลย เพราะฉะนั้นอย่าหวังเลยนะ ว่าจะมีใครที่คาดหวังแล้วก็เป็นมิตรจริงๆกับคุณ ส่วนเทย่าบอกว่า โอ้โอเค ฉันอยู่บ้านของฉันดีกว่า อยู่บ้านดีๆก็มีความสุขอยู่แล้ว ฉันไม่ไปประเทศนั้นแน่นอน ส่วนสกูบี้ค่ะ บอกว่าผู้ชายคนนี้เขาหมายถึงว่าคนส่วนใหญ่ที่อยู่ในเกาหลีเนี่ย เขาจะตัดสินคุณจากภายนอกหรือเปล่าส่วนแอนนาเรสค่ะ เธอบอกว่าสวัสดีค่ะ ฉันกำลังจะเดินทางไปญี่ปุ่นค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีหลายๆคนมาคอมเมนต์เลยนะคะ บอกว่าญี่ปุ่นนี่แหละดีที่สุด บางคนก็บอกว่า อุ๊ย ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน ใครจะเชื่อเนี่ยว่าเขาจะกล้าออกมาพูดแบบนี้ อุ๊ย เขาเป็นเอลวิส เพรสลีย์หรือเปล่าคะ <laughs> ส่วนพรีมิสลีย์ค่ะ เธอบอกว่าเดี๋ยวนะ ทำไมเขาถึงออกมาพูดแบบนี้อ่ะ เขาตัดสินคนแบบนั้นจริงๆหรอส่วนเวเนต้าค่ะ บอกว่า โอ้ นี่แหละเป็นครั้งแรกเลยนะ ฉันเขียน mark เอาไว้ตัวใหญ่ๆแล้ว ว่าจะไม่ไปเที่ยวประเทศนี้อย่างเด็ดขาด ตอนแรกเนี่ย ฉันก็ใส่เอาไว้ใน list ของฉันนะ เป็นประเทศที่ฉันจะอยากไปเที่ยว ตอนนี้ฉันเอาออกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนเฟย่าค่ะ บอกว่า อุ๊ย เขาพูดแบบนี้ หมายถึงว่าประเทศเขามีนักท่องเที่ยวเข้ามามากเกินไปหรือเปล่า เขาก็เลยไม่อยากจะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมาอีกส่วนมาเทซี่ค่ะ บอกว่าฉันอุทิศความคิดนี้ให้กับคุณเลยนะ คุณรู้ไหม เมื่อคนเราสูญเสียสิทธิ์ที่จะแตกต่าง เราจะสูญเสียสิทธิ์ในการเป็นอิสระเช่นกัน จำคำของฉันไว้นะ ส่วนเพรชี่ค่ะ เขาบอกว่า โอ๊ย เดี๋ยวฉันจะต้องรีบไปยกเลิกตั๋วของฉันเลยนะ ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล แล้วก็ใส่อีโมจิหัวเราะค่ะ ส่วนลิเลียนค่ะ เธอมาคอมเมนต์บอกว่า เดี๋ยวนะมันไม่ make sense เลยอะฉันเสียใจมากเลยอะแต่ไม่เป็นไรนะ ฉันเอาออกจาก list ที่ฉันอยากไปแล้วแหละ ไปประเทศอื่นดีกว่า ส่วนแคทลินซี่ค่ะ เธอมาคอมเมนต์บอกว่า รู้ไหมว่าคนในสกอตแลนด์แล้วก็สหราชอาณาจักร พวกเราจะไม่ตัดสินใคร เราจะต้อนรับทุกๆคนอย่างอบอุ่น ไม่รู้สินะ ฉันเห็นแบบนี้แล้ว ฉันสงสัยเลยว่าคนในประเทศเนี้ยเขาเป็นแบบนี้กับทุกคนหรือเปล่า และเพื่อนๆล่ะคะ เห็นคลิปนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง ตอนแรกเห็นนะตกใจมากเลยนะ ต้องดูซ้ำไปซ้ำมาตั้งหลายรอบ ตกลง โอ้โห เขามีข้อห้ามถึง ห้า ข้อนี้จริงๆ โอเค เราก็เป็นหนึ่งในนั้น อย่างน้อยเนี่ยฉันอ้วนแหละ คงจะไปไม่ได้อย่างแน่นอน เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ